นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ว่าตามนะ
ว่าตามนะ
อัจเชวะ
อัจเชวะ
โอ
โอ
ตะวัง
ตะวัง
ตาระมา
ตาระมา
นารูโป
นารูโป
มาตัง
มาตัง
อิมิตัง
อิมิตัง
ปูนะ
ปูนะ
อัคคาเสโส
อัคคาเสสุ
ทุกโข
ทุกโข
อิทุโส
อิทุโส
อิทุมา
อิทุมา
สมาคโม
สมาคโม
อัคคโส
อัคคโส
สมานัง
สมานัง
โพชเต
โพชเต
ปานัคคสา
ปานัคสะ
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ชื่อนามสกุล ชื่อนามสกุลเอง เกิดวันที่
5 ธันวาคม 05
เดือนพศ เวลาเกิด
จำไม่ได้
ไม่เป็นไร ปล่อยปลาจำนวน148 ตัว
148 ตัว
ขอปล่อยให้ท่านทั้งหลาย
ขอปล่อยให้ท่านทั้งหลาย
เป็นอิสระ
เป็นอิสระ
หมดจากการพัฒนาการ
หมดจากการพัฒนาการ
สิ่งผูกพันทั้งหลายทั้งปวง
สิ่งผูกพันทั้งหลายทั้งปวง
เพื่อเป็นการสะเดาะเคราะห์
เพื่อเป็นการสะเดาะเคราะห์
เคราะห์ตัวนอก
เคราะห์ตัวนอก
เคราะห์ตัวใน
เคราะห์ตัวใน
สัพพเคราะห์ตัวใด
สัพพเคราะห์ตัวใด
ทุกโศกโรคภัยไข้เจ็บ
ทุกโศกโรคภัยไข้เจ็บ
ที่มีอยู่ในตัวข้าพเจ้า
ที่มีอยู่ในตัวข้าพเจ้า
อุปสรรคอันตรายทั้งหลายทั้งปวง
อุปสรรคอันตรายทั้งหลายทั้งปวง
จงหมดสิ้นหายไป
จงหมดสิ้นหายไป
เหมือนน้ำดับไฟ
เหมือนน้ำดับไฟ
หายไปทันที
หายไปทันที
อิติปิโสภควา
อิติปิโสภควา
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ชื่อนามสกุล เกิดวันที่
เกิดวันที่ 5 ธันวา
พ.ศ.
พ.ศ. 2505
ขอให้สัตว์ทั้งหลาย
ขอให้สัตว์ทั้งหลาย
เป็นอิสระ
เป็นอิสระ
ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป
ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ที่วันนี้ก็จะฆ่าแกเอามาปล่อยแล้วนะจ๊ะ มาถวายฝากน้องด้วยนะ
รอบหนึ่งนะให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
จงเจริญก้าวหน้า
จงเจริญก้าวหน้า
การงานรุ่งเรือง
การงานรุ่งเรือง
ค้าขายร่ำรวย
ค้าขายร่ำรวย
ซื้อง่าย ขายคล่อง
ซื้อง่ายขายคล่อง
อย่าได้มีอุปสรรคอันตราย
อย่าได้มีอุปสรรคอันตราย
มีสุขภาพแข็งแรง
จงมีสุขภาพแข็งแรง
ปราศจากทุกข์โศกโรคภัยไข้เจ็บ
ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ
สมปรารถนาทุกประการ
สมปรารถนาทุกประการ
ด้วยเถิด
ด้วยเถิด
เอา เดี๋ยวปล่อยด้วยกันนะ
ปล่อยด้วยกันนะหลวงพี่จับนี่
เอา ด้านนี้ก่อน
หลวงพี่กับพระนี่รวมหมดเลยหลวงพี่ออฟกับหลวงพี่ หลวงพี่ปล่อยก่อนนี่เอาพระ
ลุกไหมเนี่ยพี่อ่ะ
ไม่ต้อง เอาให้พระลูกให้พระแล้ว
เอาจับสายสีอธิษฐานนะ
เอามา อุ้ยหลวงพี่มีปลาเผือกแล้วดึง เดี๋ยวนะเอาเลย ปลาถวายจ๋าฝากน้องปลาปลาดุกด้วยนะจ๊ะ
ของพี่สามถังพอนะถังไว้ผัดเถอะ
อย่ารังแกกันนะ พี่ใหญ่อย่ารังแกน้องเล็ก
เดี๋ยวมันจะตาย
พี่
เอาไปถ้าจับ
พี่
จับแล้วเท
เออได้เห็น
เอาสารเทเลย
เทเลย พี่หลวงพี่ก็ให้ดิ้นไปเองเนี่ยแล้วมันก็ไม่ไปเนี่ย
ไม่ หลวงพี่ตบหนู
เดี๋ยวก็ลงเดี๋ยวก็ลง
พี่หมดแล้ว
ถอยเลยครับถอยเลย
หลวงพี่
ช่วยถอยหน่อย
ไม่หลวงพี่ก็เกือบแล้วนี่ยังไม่ไปไงหิว
ช่วยถอยหน่อยช่วยถอยหน่อย
ไม่เตะ
เออ
ไป
ไม่ไปไง มันจะเกือกเข้าไปเดี๋ยวโดน
หลวงพี่ไม่ได้ปูนะนี่
อย่าไปจับห้ามจับมันเงี้ยมันเงี้ย
ไม่จับไม่ได้ เห็นไหมแข็งแรงเห็นไหม
หลวงพี่ปล่อยเหมือนพี่พาก็ไปนานแล้วหลวงพี่ช้า
ให้อาหารให้อาหาร
พี่ปล่อยอย่างเงี้ยก็ไปแล้ว
ตอนนี้มันไม่เห็น